สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวโรเบส 3 คานนะครับ FXZ 360 นะครับคันนี้ นะครับ 3 คานนะครับคันนี้ครับ 3 คาน นี่คือผ้าบางฝุ่นนะครับ บางฝุ่นทีมอันนี้ทีมงานพรชัยนะครับ สะพานก็จะเอียงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปดัดแปลงใหม่นะครับ
สามารถตี
นี่เป็นไฟท้ายนะครับ
ใหม่
ไฟท้ายไม่ใช่ง่วนเหงนะครับ นี่นะครับสะพานนี่เป็นระบบ
ต้องไปผ่า
ดีดตัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันเป็นฝืดๆนะครับ ตัวนี้ผมจะไปแก้นะครับ นี่นะครับ เป็นระบบดีดตัวนะครับ นะครับเป็นระบบดีดตัวนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวแม่นะครับ นี่นะครับตัวแม่นะครับ เป็น FXZ 360 นะครับอย่างที่บอกข้างบนนี้เขียนว่าพรชัยนะครับ แต่งเรียบๆครับไม่ได้แต่งอะไรมาก นี่ครับบังฝุ่นหน้านะครับ นี่นะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ ขากระจกขานี่ครับขากระจก นี่ครับ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับขากระจก กล้องโฟกัสหน่อยดิ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับเป็น กล้องโฟกัสนะครับ โฟกัสนะครับกล้อง นี่นะครับเป็น FXZ 360 นะครับ นี่นะครับ ระบบนะครับระบบล้อนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งาน นะครับล้อ เดี๋ยวเราจะให้ดูช่วงล่างนะครับ นี่นะครับเป็นระบบช่วงล่าง เป็นแคทซีนะครับคันนี้แคทซีนะครับ ต่อมานะครับนี่ครับ นี่ครับแคทซี3 คันนะครับคันนี้ครับ โอ้ทำไมบันไดพับแบบนั้น นี่นะครับแคทซี3 คัน นี่นะครับ FXZ 360 ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ให้กับช่องโอมาโคซิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ